สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้เป็นนิสสันนะครับ Sunny Neo VIP ครับรถปี 2005 คันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยเครื่องเดิมๆ 1.8 เกียร์ออโต้อัตราเร่งดี ภายนอกสวยเงางามทั้งคันครับภายในก็สะอาดแอร์เย็นฉ่ำติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคัน ตอนนี้เรารีวิวดูกันรอบๆก่อนนะครับเครื่องเกียร์ดีสีสวยๆครับ ราคาไม่แพงเปิดมาที่ 67,000 บาทเท่านั้นเอง สวยหรูดูดีพร้อมเอาไปใช้งานกันได้เลยเป็นโฉมท้ายแตงโมแล้วนะครับ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีแน่นศูนย์ตรงเลี้ยวสุดไม่ดังกระจกไฟฟ้าก็ใช้ได้ครบทั้ง4บานประตูเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกพร้อมกุญแจรีโมท สวยเงางามทั้งคันหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักบอดี้สวย เป็นรถบ้านครับไม่ใช่รถประมูลรถบ้านเล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษี67ท่านใดสนใจสามารถไปดูทดลองขับกันได้พิกัดดูรถอยู่ซอยแบริ่งใกล้กับแยกบางนาครับ หรือถ้าท่านใดไม่สะดวกไปดูทางผู้ขายมีบริการส่งด้วยนะครับมีการส่งถึงหน้าบ้านท่านเลย จะนัดดูรถนัดทดลองขับสามารถใส่ตรงเข้าไปได้ตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ดูภายในกันต่อครับเบาะหนังสภาพดีเกียร์ออโต้แผงสวิตช์แผงคอนโซลตัดลายไม้ แผงเกียร์ตัดลายไม้ด้วยครับสติกเกอร์เดิมโรงงานยังอยู่เลยสมบูรณ์ เจ้าของดูแลไว้อย่างดีครับมีเครื่องเล่นเสียง KENWOOD ด้วยเปิดฟังเพลงกันไม่มีเหงา กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้ง4บานเลย พร้อมกุญแจรีโมทสวยสะอาดทั้งภายนอกภายในครับภายในเป็นเบาะหนังสีน้ำตาล BMW สวยหรูดูดีมีที่วางแก้วให้ด้วย เบาะสะอาดครับทั้งข้างหน้าข้างหลังน่านั่งมากครับท่านใดสนใจสามารถสายตรงถึงผู้ขายได้ตรงได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ